ที่เยาวชนของชาติปัญญาชนของชาติเขาห่วงใยประเทศชาติเขาสนใจปัญหาของประเทศชาติ นี่คือสิ่งที่เป็นสุดยอดเลยที่จะทำให้เยาวชนของเราปัญญาชนของเราเนี่ยมีคุณค่าและจะได้มีการพัฒนา เพราะการปกครองของประเทศไทยคือต้องทำให้ประชาชนโง่ ยิ่งโง่ยิ่งปกครองง่ายยิ่งโกงง่าย อยากจะโกงอะไรก็โกงได้ โดยที่ไม่มีใครมีปากมีเสียง แต่ตอนนี้เยาวชนของชาติปัญญาชนของชาติเขาฉลาดเขาอัจฉริยะเขามีความคิดห่วงใยบ้านเมือง พวกมึงก็เลย ออกมาใส่ร้ายเยาวชนของชาติ กูตามดูทุกคลิป กลางคืนกูไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยกูดูย้อนหลังที่เขาปราศัย บอกว่าใช้วาจาจาบจ้วงผู้ใหญ่ การปราศัยเขาก็ต้องมีลีลามี action เพื่อพูดจูงใจให้คนในที่ชุมนุมเกิดอารมณ์ร่วม หรือเขาเรียก inner ออกมา มึงเองมึงพูดมึงยังบีบน้ำตาทุกครั้งเลยไอ้แดง ทหารคนอื่นเขาสงบปากสงบคำ เขาไม่พูด มึงพูดมาก อีกสองเดือนมึงก็ต้องพ้นจากอำนาจมึงหุบปากซะไอ้แดงหุบปาก